จ้าก็สวัสดีค่ะพี่น้อง มาจ้ะพี่น้อง มาพ้อกับ Ammy กับน้องลิลลี่ค่ะ พากันมาเก็บผักอารุสคานีค่ะ ลิลลี่สวัสดีค่ะเพี่ยว่ะ วิ ลิลลี่เจ้าสวัสดีค่ะ อ่ะเดี๋ยวมื้อนี้มาเก็บผักกันพี่น้องเบิ่งจ้ะเก็บได้หน่อยนึงจ้ะ อาจจะบ่สุภาพนะพี่น้องเนาะเห็นขาแต่กันนี่แหละค่ะ นี่ก็มีพี่น้อง ตัดม้วนพี่น้อง เต็มกำเลยนี่ พระอาทิตย์ ส่องอันหนาเลยพี่น้อง เก็บผักเก็บหญ้านี่แหละค่ะกับข้าวรอบบ้านผักปลอดสารพิษเนาะจ้ะเนาะ ได้แล้วจ้ะพี่น้องเบิ่ง น้องลิลลี่ ลิลลี่ไปไหน จ้าเพื่อนๆหลังจากที่เก็บอรุสคานีแล้วเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวมาเก็บบักทั่วค่ะ สี่หาต้นนี้ก็ คือเก่านี่ล่ะพี่น้องพอกินมีหลายอย่าง มีหลายก็บ่อยาก นี่แหละค่ะทั่วที่ Ammy เก็บเมื่อกี้นี่ กะซ้ำนี่ก็พอกินแล้วพี่น้องเอาไปซุปใส่ไข่พี่น้องโอ้ยข้าวคั่วหอมๆจ้ะ อันนี้ก็ไปลวกกินกัน นะพี่น้องเนาะ จ้าเดี๋ยวไปรดน้ำมะเขือเทศกันจักหน่อยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจะไปต้มผักกันค่ะบัดนี้ ล้างผัก ล้างผักล้างถั่วจ้ะ จ้าพี่น้อง บัดนี้ต้มหม้อน้ำร้อนไว้แล้วไปตากผ้ากันจ้า ฮ้อนคักฮ้อนแน่พี่น้อง เดี๋ยว Ammy ตากไว้จักหน่อยจังคันแดดฮ้อนๆนี่มันจะแห้งเร็วเนาะค่ะเนาะสิได้เก็บเข้าบ้านไวๆจ้ะพี่น้อง จ้าตอนนี้หม้อของเฮาก็เดือดแล้วเนาะค่ะเนาะ Ammy ก็จะต้มผักเลยค่ะพี่น้อง ต้มลงไปนำกัน ผักต้มคือกันใส่ได้จ้ะพี่น้อง รสชาตินี่ก็บ่ถือว่าเปรี้ยวหลายค่ะผักอันนี้ เฮาต้มแล้วมันก็จะเปรี้ยว นิดนึงค่ะพี่น้องคันผู้ใดมักกินส้มๆเนาะมันก็ ต้องบีบบักนาวใส่อีกเพื่อเพิ่มรสชาตินะพี่น้อง จ้าเพื่อนๆเดี๋ยว Ammy จะพามาเฮ็ดซุปถั่วเนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะ ถั่วที่ต้มมาก็จะออกเป็นสีเหลืองๆเพราะว่าผักมันมีรสเปรี้ยวเนาะค่ะเนาะ ผักที่มีรสเปรี้ยวทุกชนิดคันเฮาต้มรวมกันมันจะเป็นสีเหลืองบ่เขียวค่ะพี่น้อง จ้าเพื่อนๆกำลังสิเฮ็ดผัดกะเพราค่ะพี่น้อง สุกแล้วบ่แม่นสิเฮ็ดดอกกำลัง สุกแล้วจ้า ใส่ใบกะเพราลงไปก็เป็นอันเสร็จนะคะเนาะ เป็นนี่ผัดใส่หม้อคือเก่าค่ะมันจะคนง่าย เรียบร้อยค่ะ อันนี้นึ่งผักอยู่ค่ะพี่น้องนึ่งข้าวสุกแล้วก็เลยนึ่งผักขม ไว้กินกับป่นซุปถั่วเนาะค่ะเนาะ ในระหว่างนี้นึ่งข้าวไปนำจ้ะ ส่วนนี้แก๊สแพงค่ะพี่น้องต้องใส่ให้คุ้มเนาะค่ะเนาะ <laughs> นี่แหละค่ะเมนูอาหารแลง จ้า มาเบิ่งไข่ดาว Ammy จ้าพี่น้อง สุกเรียบร้อยค่ะ จ้า หลังจากที่เจียวไข่เสร็จพี่น้อง ก็มาย่างเนื้อกันจ้า อันนี้ก็คือของมักของ Ammy เนาะ หมูสามชั้นจ้า หมักใส่ซอสน้ำมันหอย ใส่รสดีเรียบร้อยจ้า หอมห่วยๆ พี่น้อง สามีกินแต่หมูปิ้งนี่แหละ เพิ่นมักหลายหลาย ไปเมืองไทยยามใดโลดกินแต่หมูปิ้ง กินง่ายคือกันอยู่นะจ๊ะ แต่ว่ากินเผ็ดบ่ได้ กินเผ็ดแล้ว โอ้ย เหงื่อแตกสะๆ เพิ่นว่า ก็เลยหัดให้กินอยู่ นี่แหละจ้ะ การใช้ชีวิตในต่างแดนเนาะพี่น้องเนาะ งานหลวงงานราษฎร์บ่ต่างกันจากบ้านเฮาจ้ะ อยู่บ้านเฮาก็โอ้ย เฮ็ดงานสวนงานนั่น แล้วก็มาเฮ็ดงานครัวคือกันเนาะ บ่ต่างกัน Ammy ว่าจ้ะ อันนี้ก็นึ่งข้าวพี่น้อง สองติ๊บจ้ะ คนละติ๊บ มื้อนี้จัดไปเลย นี่สภาพนี่ออกมาแล้วพี่น้อง สุกแล้ว หอมห่วยๆ เต็มบ้านเลยนี่ ต้องระบายอากาศด่วนจ้ะ นี่ล่ะค่ะ การใช้ชีวิตในต่างแดนก็บ่ต่างกันจากบ้านเฮา คันอยากกินอิหยังก็ได้เฮ็ดเอา บ่ได้ไปหาซื้อหาข้างนอกดอกจ้ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็แล้วแล้วเนาะจ้ะเนาะ หอมห่วยๆ อยู่แนวกิน Ammy ไข่ดาวเพิ่นก็ขี้ฮ้ายขี้ฮ้ายคือคนเฮ็ดนั่นล่ะจ้ะ หมูปอกหมูปิ้งเย็นเบิดจ้ะ อันนี้ก็เตรียมพร้อมแล้ว เดี๋ยวสาเลิกงานก็มากินนำกัน ข้าวก็อุ่นแล้วพี่น้อง อาหารหลักของ Ammy ก็คือซุปถั่วกับลวกผักนี่ล่ะจ้ะ กระถอกกระถินคือบ้านเฮานี่แหละ ได้กินส่ำนี้ก็สุขใจจ้ะ บ่หวังหยังหลายดอก ขอบคุณหลายๆ เพื่อนๆ ที่มาติดตามรับชมให้กำลังใจ Ammy เด้อจ้าเด้อ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า คันมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ Ammy แหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า